พุธตุ๊ดโท
อ่าอันนี้ใครที่แบบว่าอ่าเพศประเภทแบบแนวนอยไง
อืม
แนวนอยเพื่อนหนีไปมีแฟนกันหมดฉันจะอยู่อย่างไร
ยังไง อุ้ยตายแล้วดูเหงานะ
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเออจะเหงาหรือว่าจะมีวิธีการแก้เหงายังไง
เออ เออ
ใดๆ
ครับ
เออ
เอออ่าอ่าเริ่มที่ยศก่อนยศบอกว่าก็เคยเคยมีประสบการณ์นี้เพื่อนมีแฟนไปหมดแล้วแต่ตัวเองไม่มีหาไม่ได้ใดๆนี่ขนาดหน้าแบบนี้ยังหาไม่ได้เลย
ครับ เออ ใช่ จริงๆจริงๆตอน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 ที่เรียนอยู่เนี่ยคือหลายคนจะบอกว่าโหยหน้าตาเนี่ยหาไม่ยากหรอก
อืม จริง
อืม
หาไม่ยากหรอกแต่เอาจริงๆก็มีเหมือนกันที่เราไปสารภาพรักแล้วเขาไม่เอาเราก็มีนะ
อื
อะไรหน้าแบบ
มี
ม
นี้
มีมีจริงๆมีจริงๆประสบการณ์ตรงเลยคือเมื่อเมื่อก่อนแบบพอเราไปชอบ
เออเออสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้หล่อแบบนี้
คือ
ยังไงเขาเป็นยังไง
คือตอนนั้นอ่ะมันก็มันก็ ก็ก็ก็ดูดีประมาณหนึ่งสำหรับตอนเด็กๆแบบนั้นนะแต่ว่าก็คือ
อืมอืมอืม
แฟตแฟตอ่ะ
เออมันก็คือตอนเด็กๆตอนมัธยมปลายเลยอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ผอมเพราะออกกำลังกายเยอะแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
เล่นกีฬาเยอะออกกำลังกายเยอะอะไรเงี้ยอาทิตย์หนึ่งเล่นกีฬาสักประมาณแบบเจ็ดแปดชนิดอย่างเงี้ยตอน
อืมอืม อืม
อืม
หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วมันค่อนข้างจะจะผอม แล้วเราก็ เชื่อไหมว่าตอนเด็กๆยศไม่มั่นใจกับการที่จะไปขอ ไปขอเบอร์สาวนะ
อืมทำไมอ่ะทำไม
อืม
ไม่ไม่กล้าเราไม่กล้าเรารู้สึกว่าเราเราไม่กล้าเข้าไปขอเบอร์อะคือมันเคยมันเคยเหมือนมีประสบการณ์ที่เราเข้าไปแล้วโดนปฏิเสธมั้ง
ถึงมีความคิดนั้น อืม
อ๋
อ
เออื มันก็
ม
อ
เลยหลังจากนั้นก็เลยเคยคือจะให้เพื่อนเน่ะเข้าไปช่วยขอให้
อ่า
พอเข้าไปช่วยขอให้เสร็จปุ๊บมันก็มีประสบการณ์ต่อมาอีกผมคือต้องบอกว่าเรียนโรงเรียนวัดสุทธิ
อืม
อ่า
อ่า
อืม
เราไปขอเบอร์เด็กโรงเรียน โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนแล้วกันเอ่อ
ใกล้ๆแถวนั้นเหรอ
อ่าก็ในในแถวๆนั้นละแวกนั้นอ่ะจะเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
อ่า อ่า
อืม
แล้วพอเขารู้ว่าเราเรียนวัดสุทธิ
อืม
เชื่อไหมท่าทีเปลี่ยนเลยนะ
เพราะว่าไงแอนตี้กันเหรอ
เขา anti เราเฉยเลย
เอ้าทำไมสองโรงเรียนนี่คือไงยกพวกตีกันเหรอ
ไม่คือไม่
เขาก็อยากจะได้โรงเรียนเอกชนแบบทรงแบบอย่างนั้นเหรอ
เขาก็คงคิดว่าแบบเออคงคงเป็นทรงแบบว่าโรงเรียนเอกชนแบบมีฐานะทงฐานะอะไรอีย่าง
อ่ะกรุงเทพคริสเต ยนอะไรอย่าง
อ่
นั้นอะไรแบบนั้นแต่แต่พอเรา
งี้อะไรอย่างงี้เออ
า
ไปแบบว่าเฮ้ยเราเป็นเด็ก
เออเด็กวัดสุธีเว้ยเออ
เด็กวัดนะใส่กางเกงสีน้ำตาลนะนู่นนี่ก็จะดูแบบว่า
เออ อ่า อ่า
อืม
ไม่เอาจากตอนแรกหน้าตายิ้มยิ้มตอนที่เห็นหน้ากันนะ
เออเออ
เออ
แต่พอพอพูดชื่อโรงเรียนไปเสร็จปุ๊บสีหน้าเปลี่ยนเลย
เออ
พอบอกว่าเรามาจากวัดสุทธิ
จากจากยิ้มยิ้มแบบเขินเขินอ่ะกลายเป็นยืนตัวนิ่งๆปากคว่ำเลยอ่ะ
เหรอ
เออเบอร์นั้น
หืมนางนี่นะ
ตายอย่างนี้นะ
เลยอ่ะ
ฉันโกรธแทน
เออ
เบอร์เบอร์นั้นเลยอ่ะเบอร์นั้นเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ตอนนั้นที่ไปขอเบอร์แล้วมันก็แบบมันก็ fail ไง
เออ
เออก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เราไม่กล้าขอเบอร์ใคร แล้วเพื่อนก็มีแฟนไปหมดแล้วพอเราไม่กล้าขอเบอร์ใครอีกปุ๊บมันก็ไม่ได้มีใครอีกไง มันก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ มาแล้วหลังจากที่เราบอกว่าจุดธูปเรียกมา
ครับ
ใช่อ๋อ
มาแล้วนางเจ้าหวีมาแล้วนางเจ้าหวีบอกว่า
อ๋อ
น้องหวีมาแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่นางจะมาเมื่อชั่วโมงที่แล้วฉันสับนางไปเยอะมาก
<laughs> อยากให้ไล่ดูเออไล่ดู
ไปไล่ดูเอาเอง เออว่าว่า
เออ
เออ
เราสามคนนี้สับอะไรนางบ้างเพราะวันนี้นางไม่ได้มาไม่
เออ
ใช่
ได้มีแบบว่าไม่ไม่ได้อยู่ที่นาง
ถูก
ใดๆเออตกไปเป้าเลยใด
ใครไม่มาตกเป็นเป้าเลย ตกเป็นเป้าเลย
ไม่ไม่ได้อยู่ที่นางและไม่ก็จะไม่อยู่ที่นางอีกแล้ว
โดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่ง
ๆอีกหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะนะฮะดูสกอร์นะฮะวันนี้โอ้โหเขาบอกเลยว่าสุดยอดมากตุ้ยตุ้ยนะฮะ
อืมอืม
นะก็บอกเลยสุดจริงๆนะฮะ
เออ
อ่าอาเจ้าหวีมาบอกว่าหลังรู้สึกแสบๆคันๆนะคะ
เออเออเออ
อืมใดๆนะฮะ
รู้สึกว่าเก้าอี้ไม่ค่อยมั่นคงอะไรเงี้ย
ใช่ถูกต้องอ่าตุ้ยในฐานะอย่างเงี้ยคือตุ้ยก็แบบอ่ามีเพื่อนอะไรเพื่อนๆอาจจะมีแฟนอะไรไปแล้ว
ถูก ใช่
อาจจะแต่งงงแต่งงานอะไรไปแล้ว
ถูก
แล้วแล้วรู้สึกแบบยังไงคือ ก็สนุกของเรา
ก็จริงๆแล้วคือสมัยมปลายเนี่ยต้องพูดก่อนว่าก็คือจะมีเพื่อนผู้ชายเยอะเพราะว่าไม่จริงๆไม่ค่อยชอบคบกับเพื่อนผู้หญิงไม่ได้ไม่ชอบคบรู้สึกว่าสนิทกับผู้ชายมากกว่าเพราะว่า
อืม
เออเออ
เรารู้สึกว่าผู้ชายมันสนุก
ไปหวังอะไร ไปไปไปหวังอะไรอย่างอื่นไหม
อืม
หวังอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวแต่ว่าก็คือว่ามีความรู้สึกผู้ชายมีสีสันแล้วเราก็จะมีเพื่อนผู้ชายเยอะคราวนี้เนี่ยพอจบจบกันไปเนี่ยเพื่อนก็เริ่มมีแฟนเข้ามหาลัยเงี้ยแล้วเวลา
<laughs> เออ
เพื่อนผู้ชายเนี่ยเหรอ
รวมกลุ่มเพื่อนผู้ชายรวมกลุ่มกันเพื่อนก็จะเอาแฟนมาด้วย
อ่า
อืม
อ่า
แล้วเราก็ไปด้วยแต่เราก็จะไม่ได้รู้สึกเคอะเขินหรืออะไรเพราะมีความรู้สึกว่าเพื่อนอ่ะความความผู้ชายอ่ะมันจะ
มันก็สนิทกันอยู่แล้วมันก็
มันจะสนิทกันอยู่แล้วมันมันจะไม่ต้องวางฟอร์มอ่ะพี่
อืม อ่
เออ
เออแต่ถ้าเกิดผู้หญิงก็จะมีการวางฟอร์มเออกูสวยไม่สวยกูอะไรอย่างนี้ไงเออแต่ผู้ชายมันก็เราก็รู้สึกเราไม่ได้เคอะเขินอะไรกับเรื่อง
า อ่า อ่า
อืม
เรื่องเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างนี้เออเอาแล้วแล้วแล้วอ่าสมมติมาอย่างเงี้ยแล้วแบบ ด้วยความเป็นตุ้ยไงมันก็จะ entertain สนุกสนานอะไรเงี้ย
เออ เออ
แบบแฟนแฟนชะนีใหม่ๆของ
เออ
เพื่อนของเราอะใดๆอย่างเงี้ยตกใจไหม
ตกใจไหมคิดว่าไม่คิดว่าไม่คิดว่าเขาก็คงจะเจอเจออะไรอย่างนี้มาพอสมควร
ไม่ ก็ อ๋อก็สนุก
เออ
อะไรอย่างนี้อ่าก็สนุกไปก็
ไป
แล้ว
เฉยๆแต่เราก็ไม่ได้ว่าสนิทกับแฟนเขานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
แล้วแล้วเคยมีเคยมีความรู้สึกแบบว่าตอนตอนที่เพื่อนมันแน่นอนพอเพื่อนมันไม่มีแฟน
เออก็ เออ
เราชวนไปไหนอ่ะมันไปตลอด
มันไปตลอดใช่มันไป
แต่พอเพื่อนมันมี
อ่า
ตลอด
แฟนแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มีแฟนเวลาเราชวนไปปุ๊บกลับแบบเฮ้ยไปไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้อง
อืม อืม
เออต้องไปกับแฟนนู่นนี่
ไปนี่กับแฟนอย่างเงี้ย
อืมอืม
นั่นไอ้
เออเคย
อืม
ไอ้
มีรู้สึกน้อยใจเลยบ้างไหม
ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเคยมามันเคยมีมีมีเคยมามีเคยมา
เคยมีนะเคยมี
มันก็จะมีความหน่อย
ใช่มันก็มีความนอยที่แบบเฮ้ยปกติชวนมันไปตลอดว่ะอะไร
เคยเคยเคย
อืมอืม
อย่างเงี้ย
มีความสำคัญกันและกัน
ถูก
เออ
แล้ววันหนึ่งพอเพื่อนจะแต่งงานไปแล้วมีแฟนไปแล้วมีครอบครัวไปแล้ว
อืม
อืม
ความสำคัญของเรากับเพื่อนก็มันก็จะลดน้อย
ลด
มัน
ลงไป
น้อยลง
มันก็คงรู้สึกแรกๆแหละ
อืม
มันคงรู้สึกแรกๆอย่างตัวยศเองอะรู้สึกแรกๆตอนที่เวลาเพื่อนมันไปกันไหนกับแฟนแล้วเราแล้วเราชวนมันไปแล้วมันมันไปกับเราไม่ได้ก็จะรู้สึกแรกๆว่าเออเออโอเคโอเคไปกับแฟนใช่ป่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคนเดียวก็ได้
เออ อ่าอ่า อ่า
อืม
เออพอมันไงสักพักนึงมันก็เริ่มชินไง
เริ่มชินแล้ว
อืม
มันก็ไม่ได้ซีเรียสคือเพื่อนเราไปมีความสุขเราก็ดีใจกับมันอยู่
อืม
เออ
แล้วอะไร
อืมอืม
แล้วแล้วอ่าเพื่อนที่อยู่ในกวนที่แบบอยู่วัดสุทธิอะไรเงี้ยยังยัง
เออ
ยังแต่งงานกันไปหมดแล้วหรือหรือยังมีสดๆอยู่
ยังมีคนหนึ่งที่ยังไม่ได้แต่งงานในกลุ่มนะในกลุ่มนะ
แล้วแล้วเคยถามมาว่าเออยังไงยังรู้สึกเป็นไงบ้างว่าเพื่อนก็แต่งงานอะไรกันไปหมดแล้วมีครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคือด้วยความที่มันสนิทกันอะอย่างที่บอกอย่างที่พี่
เดี๋ยว
อืมอืม
ตุ้ยบอกคือพอมันเป็นผู้ชายสังคมผู้ชายที่มันแบบพอมันสนิทกันมากๆปุ๊บ เวลาที่เราไปไหนอ่ะ
อืม
คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกมันจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนเราก็ชวนมันมาด้วยกัน
อืม ถูก
ก็ไปเที่ยวด้วยกันเหมือนเดิมเ
อืม
อ๋อ
พราะว่าแม้กระทั่งแฟนเราเอง
อืม
กับเพื่อนเรามันก็
อืม
ครับ
สนิทกัน
อืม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 
มันก็คุยเล่นกันได้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ซีเรียสว่าแบบจะมีหรือไม่มีก็ตาม
อืม
อืมอืม
ก็ไปเที่ยวกันได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋ออันนี้คือเขาไม่ทิ้งเพื่อนไง
ก็จริงอืม ใช่
เขาไม่ทิ้งเพื่อนเพราะบางคนแบบโอเคแบบว่าเอ้ยเอาก็พอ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 มีครอบครัวแล้วปุ๊บเหมือนแบบเฟดเพื่อนไปเลย
อืม มันก็คง fade ไปไปตามไปตามบริบทอยู่แล้วแต่ว่าพอเวลาที่มันมากลับมารวมตัวกันอ่ะ
อืม
มันก็ยังเฮฮากันเหมือนเดิม
เหรอ
ยังสนุกสนานกันเหมือนเดิมแ
อืม
อ่า
ต่มันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไงอย่างเช่นแบบเมื่อก่อนเราก็เต็มที่ไงใช่ไหมด้วยความที่มันยังไม่มีต่างคนต่างไม่มีครอบครัวอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้เองมันก็มันก็เต็มที่ในอีกรูปแบบหนึ่งกับการที่แบบไปเที่ยวกันกลายเป็นแบบวิ่งไล่จับเด็กๆแทน
อืม อืม อ๋อ
อ๋อ
เออไอไอคนที่ไอคนที่ไม่มีไม่มีคู่มันก็กลายเป็นแบบพี่เลี้ยงเด็กแทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนสถานะในการที่มันแบบ enjoy ร่วมกันได้อะไรอย่าง
อืม อื มอืมอืมอืม
ใช่ซึ่งต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยอ่าต้องบอกเลยว่ายศเนี่ยมีประสบการณ์ตรงเพราะ
เงี้ย
ถูก
ว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือ เด็กเอ็นจับเด็กเอ็นตึ๊ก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 ตอนนี้ก็กลายมาเป็นลูกแทน
แล้วจะเป็น เป็นลูกแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนมาเปลี่ยนไป
เออเออ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแบบ
ใดๆใดๆใดๆ
เออเออเออแล้วพี่ท็อปล่ะเคยมีประสบการณ์ไหมหมายถึงว่าเพื่อนมีแฟนแล้วเราเรายังไม่มีแล้วรู้สึกว่าน้อยใจหรือเหงาหรืออะไรไหม
เปลี่ยนแนวแทน
เดี๋ยวนั้นนึกก่อนนะ
อืม
ไม่เคยผ่าน moment นี้เลยจริงๆเออเนี่ย
เพราะว่ามีแฟนตลอด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ถามถามไม่มีแฟนไหมก็ก็ถามว่ามีแฟนแล้วก็เพื่อน เออเอออาจจะเป็นอย่างนี้คือเรามีแฟนแล้วเพื่อนมันก็มีแฟนแล้วช่วงที่เราเราเลิกเพื่อนมันอาจจะเลิกเหมือนกันความรู้สึกว่า
อืม อืม
มันก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
เออ
timing มันใกล้ๆ
ช่วงช่วงเดียวกัน
มันเอออารมณ์เดียวมันก็เลยไม่รู้สึกว่าเราเรารู้สึกนอยหรือว่าเออมันไปกับแฟนหรืออะไรใดๆ
กัน
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึก
อืม
แต่ว่าอ่ามีความรู้สึกตรงตรงที่พอหลังๆพอเราเริ่มโตขึ้นอ่ะ มันการมาเจอกันมันจะน้อยลงเพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัว
อ่าใช่
อืมอืม
พอจะเจอกันนัดตัวไม่ต้องอะไรรวมรุ่นอย่างเงี้ยอ่า
อืม
เป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า
ยากม
เหนื่อยม
ยากมา
ากยาก
าก
กนะ
มาก
อืม
เอออ๋อพาเมียไปนั่นอ่าไปไปลูกเรียนพิเศษอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
แล้วก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนพี่ท็อปมันจะมีแบบบางคนอ่ะที่แบบว่าอ่ามีลูกที่โตแล้วที่ในอยู่ในวัยเท่ากันแต่
เออ
อืม
มันก็จะมีอารมณ์แบบว่าไปมีเมียแบบเมียเมียเมียใหม่
อืม
แล้วก็ไปมีลูกใหม่ซึ่งลูกเพิ่งแบบว่าจะประมาณแบบอ่าปหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
อ๋อยังเด็กๆอยู่อะไรเงี้ย
เออซึ่งซึ่งซึ่งอย่างเงี้ยมันมันมันก็เลยทำให้แบบว่ามันก็เลยยิ่งยิ่งห่างกันไปใหญ่เลยเพราะว่าภารกิจมัน
อืม มันมันต่างกันอ่ะ
มัน เออมันต่างกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเราเนี่ยคือลูกโตแล้วเราก็แบบไปไป
เออ
enjoy ไปจอยกับอ่า activity ของเราได้
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนแบบต้องต้องกลับมาเลี้ยงลูกไปอ่ะ
อืม อืม
เออ
เออ
อืมอืม
เออเออ
ลองคิดดูสิสมมติว่าลูกโตโตแบบว่าเข้ามหาลัยแล้วแล้ว
ใช่
ยศมีลูกอีกคนหนึ่งสองขวบอย่างเงี้ยยังไง
อ่ามันก็มันก็เหมือนกลับมาเป็นแบบเดิมไงคือก็ต้อง
ก็
อืม
เข้ามาดูมันก็ต้องกลับมาดูเขาเหมือนเดิมเออมันเวลาการการที่ไปเจอเพื่อนมันก็น้อยลงไปตามปริยายอยู่
ลูปวนกลับมา เออ
ถูกถูก
แล้วไปตามบริบท
อืม
ถูกถูกถูก
อยู่แล้ว
อ่า
เออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมันแล้วแต่คนแต่บางคนก็มีแบบห่วงเพื่อนก็มีนะ
นะฮะ อืม ยังไง
คือเพื่อนมีแฟนอ่ะโอ
อืม
และ
เคมีได้มีไปแหละฉันก็นั่นไปแต่ฉันขอเกาะติดทุกเหตุทุกสถานการณ์
ไว้ย
ถูก
จริงเหรอ
เออ
อืม
คือแบบเพื่อนไปไหนฉันไปด้วยอ่ะคือรู้ว่าไปกับแฟนโอเคฉันขอไปด้วยแล้วกัน
อืม
เอ้าเหรอเหรอชะนีที่อยู่เขายังไงเป็นส่วนเกินไหม
ก็มันก็แล้วแต่บางคนบางคนก็รับได้
อืมหรือบางคนก็
บางคนก็บางคนก็รับไม่ได้ก็มี
อืม ก็ไม่รู้จะ
อืม
เออ
ปฏิเสธยังไงหรือเปล่าก็เออเพื่อนก็อยากจะไปก็เอ๊ะ
ก็เออ
เอออันนี้ก็แฟนอันนี้ก็
ยังไงเออเออเออใช่เออ
เออ
เมียอันนี้ก็เพื่อนอะไรอย่างงี้
บางทีจะถีบมันออกไปแล้วบอกอย่าเพิ่งมาอย่ามาอย่ามาขอไปกับแฟนสองคนมันก็ไม่ยอมอย่างเงี้
เออ เออเออเออ
มันก็ไม่ได้ก็
ยก็มีมันก็มีเพื่อนแบบ
อืมอืม
มี
นี้มีเหมือนกัน
อืม
โอ้ก็ต้องคุยกันนะไม่งั้นทะเลาะกับเอ่อแฟนหรือ
อืม
จริง
เมียบ้านแตกนะ
ถูก
เออตกลงจะเรียกจะเรียกเพื่อนหรือจะเรียกเมียอ่าอ่า
ถูก
เออ
เออ
วีนอีกเอ้
มีไหมมี
ใช่
ย
ไหมอ่ามีไหมมีไหม
เออจะเลือกอันไหนเลือกมาเลย
เออ
เออ
คน
เพื่อนเพื่อนกับเมียเพื่อนกับเมีย
เออเลือกมาเลยท็อปหรือตุ้ย
จะไปอันไหนอย่างเงี้ยคือแบบ
อ
เอ
อ่า
่า
อเอออย่างเงี้ยจะได้เลือกต้องเลือกเลยใช่ไหมเออต้องเลือกเลยใช่ไหม
เลือก เลือกเลยต้องเลือกเลยต้องเลือกเลยเพราะเพราะเพราะคืนนี้ยังไงห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งเนี่ย
เออ งั้นก็ต้องเลือกอยู่ดี
ก็เลือกอยู่ดี
เออเก็บสองไม่ได้ด้วยใช่ไหมต้องต้องต้องเลือก
เออเออ เออเออ
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วสองสองไม่ได้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
โอ้ยตาย
แต่ละโอ๊ยตายแล้ว
เจหวีอด
เออ นี่ไงมีมีคุณลุงนภาบอกว่าอ้าวดีเจเจหวีไปไหนเข้าวันนี้
เออ
อ๋อวันนี้วันนี้วันนี้จะจะอ่าเจ้าหวี
อ๋อ
off ฮะ off
โดนเลื่อยขาเก้าอี้ไปแล้ว
โดดโดดโดดออฟไปโดด
ไปแล้ว
off เออโดด off ไปนะฮะ
นะ
โอเคอ่ะก็เรื่องราวของประสบการณ์นะเรื่องราวของการมีแฟน
เออ
ครับ
นะเพื่อนไปมีแฟนกันหมดเลยก็เราโสดอยู่คนเดียวหรือว่าใครมีประสบการณ์อะไรแบบนี้แลกเปลี่ยนกันนะฮะ
อืม อืม ถูก
อ่านะครับ
พุธตุ๊ดโท